รถยนต์ เอส ยู วี ตัวไฮบริดคุณพี่ ปีใหม่ไมล์น้อย ไมล์ห้าหมื่นโล ฟรีดาวน์ได้ตกผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน นะคะ รายได้ สองหมื่น กว่าบาทจัดได้แล้ว ขอเครดิตดีไม่มีล่าช้าแบ็คลิสต์ค่ะคุณพี่คะใครที่กำลังตามหาสเปคนี้อยู่ไมล์ไม่ถึงแสนคุณพี่คันนี้ตอบโจทย์สุดๆ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้กางเต็นท์มานำเสนอรถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งดีไซน์สวยได้เป็นตัวไฮบริดด้วย โทนสีก็สวยค่ะคุณพี่ ลงในเล่มว่าเป็นสีเทาดำแต่จริงๆ เห็นในตาเปล่าเป็นสีเหมือนสีฟ้าๆเลยนะคุณพี่สวยมากๆนะคะคุณพี่คะกับเจ้าตัว Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัวพรีเมียมคันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปเป็นตัวรองนะคะพี่แต่ออปชั่นเต็มเลยนะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน โล โอ้โห เลิศมากๆนะคะคุณพี่ ราคาคันนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครดิตดีตกผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน บาทนะ แปดสิบสี่ งวดนะ ดอกเบี้ยพิเศษอยากผ่อนถูกๆเลยผ่อนแค่ปีเดียว สองจุดศูนย์เก้า ถูกสุดๆเลยสำหรับมือสองเต็นท์เพชรยนต์นะคะคุณพี่คะตัวนี้เดี๋ยวเต็นท์จะพามาดูรอบๆคันว่าได้อะไรมาบ้าง สีเท่ากันไหมรอยบุบลักยิ้มมีไหมสภาพสวยอย่างที่เต็นท์พูดไหมนะคะไปดูเลยนะคะคุณพี่คะตัวนี้ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime มีมาให้แล้วเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบค่ะคุณพี่กระจังด้านหน้าดีไซน์สวยเป็นโทนสีลมดำตัดกับสีดำนะคะคุณพี่คะสีเสมอสีสม่ำเสมอเท่ากันนะ ไม่มีการทำสีมาของเดิมเลยค่ะคุณพี่ ตัวแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กลายสวยๆสี two-tone ค่ะคุณพี่ ตัวยางเป็นมิชลินปี สองพันยี่สิบสี่ ยางปีใหม่อยู่เลยนะเห็นไหมนี่ปี ยี่สิบสี่ นะคุณพี่ ตัวโช้คด้านในนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมา จุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่ใต้ท้องรถพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อย ตามกิ๊บหัวน็อตต่างๆ ค่ะคุณพี่ขาก็ไม่มีรอยแกะออกเลยนะ โลโก้ตัวไฮบริดมีมาให้นะคะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้า คิ้วกันสาดทั้ง สี่ บานมีมาให้นะคะ ตัวนี้เป็น smart keyless ด้วยนะ ปลดล็อกล็อกรถจากการแตะเบ้ามือจับเปิดประตูได้เลย ตัวกันรอยมีมาให้เป็นแบบโครเมียมด้วย กระจกทุกบาน part เดิมโตโยต้าติดเป็นฟิล์มของไฮสคูลด้วยนะคะคุณพี่ขาเหลี่ยมสันหัวน็อตนะ นี่ให้เห็นแบบนี้นะคุณพี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานพับประตูอันเดิมนะคะคุณพี่ขาแล้วก็ตัวสีไม่มีการทำมา scuff plate ด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะคุณพี่ซีลยางนะ ใช้งานได้ตามปกติรถของเรามีการตรวจสอบคุณภาพนะคะขึ้นแพลตฟอร์มรถดนใจทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี ประวัติข้อมูลรถมีมาให้ เครื่องยนต์ไม่มียกไม่มีเปลี่ยนนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขแผ่นเพจยังอยู่นะคะคุณพี่ครบเลย ฝั่งด้านนี้เหมือนกันค่ะคุณพี่สภาพสวยน่าใช้มากเลยนะคะคุณพี่มาทางประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ กระจก part เดิมโตโยต้าติดฟิล์ม Hi-School คันนี้รอบคันอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคะสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากัน บานพับประตูไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ scuff plate อันเล็กๆ ตรงนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะคุณพี่สภาพรถคือสวย กระจกบานน้อยๆ มองจุดอับสายตาก็เป็นโตโยต้าหมด ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่โครเมียมไม่มีลอกล่อนนะคะคุณพี่ ไฟด้านท้ายตัวนี้ได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะคุณพี่คะประตูไฟฟ้าด้านท้ายด้วยนะ แล้วก็กระจกบานด้านหลังนะโค้ดเดิมโตโยต้าสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้เสารับสัญญาณคีบฉลาม shark fin มีมาให้แล้ว เปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดู นี่ แบบนุ่มนวลนะ เสียงเงียบกริบ เสียงเงียบกริบเลย โครงสร้างตรงฝาท้ายค่ะ คุณพี่ให้ดูเลยสีเนี้ยโทนเนี้ยมันทำสีกันยากนะ เต้นให้ดูเลย จุดเม็ดอาร์ตเห็นเห็นแบบเรียงรายเลยเหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนนะคะ คุณพี่คะนี่ทุกจุดทุกมุมนะ เดิมแท้จากโรงงานหมดเลยค่ะ สวยแบบนี้เลยนะคะคุณพี่เรียบลื่นสม่ำเสมอเท่ากัน ไฟด้านท้ายดูโค้ดตรงนี้ได้เลยไทยโคอิโตะของเดิมแท้จากโรงงานนะคะถาดท้ายมีมาให้นะคะ แล้วก็ที่ปิดบังสัมภาระด้านท้ายมีมาให้ด้วย ครบมากๆนะ ภายในตัวรถนะกว้างขวางสะอาดสะอ้านใหม่ปิ๊งเลยนะคะคุณพี่ ตัวนี้จะไม่มีอะไรเป็นตัวปั๊มลมให้นะคะ คุณพี่คะแล้วก็เดี๋ยวปิดตรงนี้ให้ปึ๊บ มีตัวกันหนีบด้วยนะ แต่ก็อย่าเอาตัวเองไปให้เขาหนีบนะคะ คุณพี่คะมันก็หนีบแรงอยู่กว่ามันจะเด้งออกมานะคะคุณพี่นะอ่าแต่ที่ดูนะคะทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ สีของตัวรถสม่ำเสมอเท่ากัน รอยบุบลักยิ้มที่ประตูไม่มีนะคะคุณพี่แล้วโทนสีสวยมากนะ โทนสีคือสวยมากๆ มาดูในส่วนนี้นะคะ กระจก part เดิมโตโยต้านะคะคุณพี่แผงประตูนะคะ คุณพี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหนังนุ่มๆเลย ตัดเป็นโทนสีเหมือนสีเลือดหมูนะคะ สีเข้มๆนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งขวาค่ะคุณพี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไข บานพับประตูอันเดิมสีเดิมนะคะ คุณพี่นะภายในสวยด้วย ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ คุณพี่คะโทนสีเป็นสีเหมือนสีแดงไวน์นะคะคุณพี่ปรับพับลงมาได้ด้วย หกสิบ สี่สิบ นะคะ ที่พักแขนตรงกลางมีมาให้ แอร์หลังมีมาให้ด้วยนะคะ คุณพี่พร้อมที่ชาร์จแบตอีก สอง จุดด้วยกันนะคะ หลังคาใหม่กริบเลยนะคะ เป็นโทนสีดำถ้าพี่ท่านไหนที่แบบเอออยากได้คล้ายๆออปชั่นเหมือนตัวท็อปแต่ไม่ชอบหลังคาสลูปคันนี้โอเคเลยนะคันนี้โอเคเลยถือว่าดีนะคะคุณพี่ค่ะ blind spot monitor มีมาให้ด้วยนะคะ และตัวนี้แอบเห็นว่ามีแสงไฟ ambient light ในห้องโดยสารแสงสีฟ้าอยู่ที่ขอบประตูนะคะ คุณพี่กระจกเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับ หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ พับออโต้ได้นะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะทางฝั่งด้านนี้คมกริบชัดเจนนะคะคุณพี่ประตูทางคนขับนะ ไม่มีรอยแกะไขเลย เบาะด้านในนะคะ คุณพี่คะได้เป็นเบาะหนัง bucket seat ปรับพับไฟฟ้าคู่หน้า เอ้ย ปรับพับทางด้านคนขับเท่านั้นนะคุณพี่อ่ะยังสวยเลย คอนโซลด้านในเนี่ยคล้ายๆกับตัวอัลติสโฉม All New เลยนะ ดีไซน์คล้ายๆกัน สภาพเบาะคล้ายๆกัน แต่แค่โทนสีเบาะที่แตกต่างกันนะคะคุณพี่ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ full multifunction ไม่มีล็อกล่อนนะคะ แล้วก็มี cruise control ให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียง ไฟหน้าออโต้ นะหน้าจอนะคะตัวนี้ได้เป็นตัว touch screen ด้วยนะคะคุณพี่ยังไม่ลอกฟิล์มออกเลยแอร์ออโต้เป็น dual air ปรับแยกส่วนได้ ระบบ Engine Push Start นะเบรกมืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะ เห็นไหมและตัวนี้ก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์นะคุณพี่แสงสีฟ้ามีไหมให้เห็นนะเกียร์ออโต้ขับได้สองโหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะคอนโซลตรงกลางที่วางแก้วน้ำอีกสองจุดเบาะสภาพสวยนะคะมาดูตรงนี้ อ่ะคู่มือนะของตัวรถมีติดรถมาให้แล้วด้วยนะคะคุณพี่ขากระจกมองด้านหลังนี่ใหม่ปิ๊งนะคะหลังคารอยเจิมไม่มีนะแล้วก็มีกระจกสองหน้าตรงด้านนี้นะมีแสงไฟให้ด้วย ไม่แสบตาเห็นไหม ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะแสงไฟนะคะด้านหน้าสามารถปรับความสูงต่ำได้นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยที่เต็นพารีวิวอยู่เนี่ยจะใหม่เหมือนรอบคันไหมนี่ให้ดูเป็นท้ายตรงด้วยป้ายสกบคุณพี่ รถเดิมประวัติศูนย์นะคะป้ายทะเบียนนะคะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้หมดนะคะถ้าออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์ค่ะคุณพี่ไม่ต้องห่วงได้ขับรถป้ายกรุงเทพแน่นอนนะคะประวัติมีให้ดูทั้งหมดนะคะไปดีกว่าเราไปดูตัวเครื่องยนต์ข้างหน้ากันดีกว่าค่ะคุณพี่ เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวพรีเมียมนะคะเครื่องยนต์ไฮบริดจะเป็นแบบนี้นะคะพี่หัวน็อตต่างๆนะคะคมกริบทุกตัวเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันคราบสนิมออกเลยนะคะคุณพี่คะเครื่องเดิมแท้นะคะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมานะคะเลขโค้ดเครื่องดูตรงนี้นะคะตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะคุณพี่คะจุด mark คิว ซี จากโรงงานตามข้อต่อท่อต่างๆนะคะตรงตามตำแหน่งไม่มีรอยแกะออกนะพี่แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันอยู่ที่สิบปีจากป้ายแดงนะคะแบตเตอรี่ที่ใช้งานเครื่องยนต์ปกตินะคะคุณพี่หนูเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะและคือตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเป็นอะไรที่สภาพ เต็มมากเต็มจนแบบโอ้โหหาจุดหาทางไม่ถูกเลยคุณพี่ลองมาดูรถตัวจริงดีกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคุณพี่ระบบดีและถ้าเป็นตัวไฮบริดและน้ำมันพี่ประหยัดน้ำมันมากเลยนะประหยัดน้ำมันมากเลยและดูจากคันด้านหน้าคุณพี่ขาสีสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีรอยทำสีแผ่นสติกเกอร์อ่ะมีมาให้นะคะตัวนี้ตัวน้ำมันน้ำหล่อเย็นนะคะน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะตัวเช็คให้ค่ะพี่ขาดก็จะเป็นการเติมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้ใหม่ด้วยคุ้มหรือเปล่าใช่ไหมคุ้มนะมาดูเหลี่ยมสันหัวน็อตนะทางฝั่งซ้ายมือนะคุณพี่สีไม่มีการทำมาคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะคุณพี่คะซีลยางไม่มีกรอบนะรถใช้งานจริงๆนะคะคุณพี่คะไฟด้านหน้านะคะไฟแท้ไฟเดิมนี่โค้ดไทยโคยโตะค่ะไม่มีการเปลี่ยนมาคันด้านหน้าเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะคะคุณพี่ตัวนี้เหมือนกันนะคะคุณพี่ฝั่งทางขวามือไฟแท้ไฟเดิมไทยโคยโตะเหมือนกันของพี่ค่ะด้านหน้าไม่มีรอยพ่นทำสีเลยเห็นไหมคะว่าสภาพรถนี่เดิมหมดเลยเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านขวานะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขฝากระโปรงด้านหน้าคุณพี่สภาพเดิมสติกเกอร์ที่ติดจากป้ายแดงมาคุณพี่ยังอยู่เลยมันแกะออกไม่ได้นะถ้าแกะออกมาเราก็รู้ได้เลยว่ารถมันทำนะคะคุณพี่เม็ดอาร์คนะคะคุณพี่คะให้เห็นแบบเรียงรายซีลยางใช้งานได้ตามปกติแน่นอนค่ะคุณพี่คะ รถใช้งานอยู่โดยตลอดนะคะพี่ แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะพี่สภาพรถยังสวยเลยนะคะ คุณพี่คะมาขอย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะพี่คะคันนี้นะคะเป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์แค่ ห้าหมื่นสามพัน โล ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณพี่คะฟรีดาวน์ได้ผ่อน แปดสิบสี่ งวดตกผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นสามพัน นิดๆเองนะคะ สนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะมานำเสนอรถสวยๆแบบไหนอีกรอชมกันได้เลย วันนี้นะคะกางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ